รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอกับน้องแอมเช่นเคย มารายงานตัวกันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้อยู่กันที่เดิมค่ะ กับร้าน Little Red Riding Hood Eatery and Garden เป็นร้านแบบในเทพนิยายค่ะ หนูน้อยหมวกแดง คือถ้าคุณผู้ชมนะคะนึกภาพไม่ออกต้องมาที่ร้านมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ห้ามพลาดเลยค่ะ ร้านนี้ปักหมุดรอหรือว่า Search Google Map ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะส่วนนี้ Auto Life TV มีอะไรมาฝากบ้าง มาดูพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมนะคะจะมาคุยกับพี่นกศักดิ์ณรงค์ถึงการจัดทัพเตรียมเปิดตลาดรถยนต์ในประเทศไทยของ Great Wall Motors ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน บอกเลยค่ะว่ามีความพร้อมจัดเต็มมากเลยทีเดียวค่ะ Auto Life Event ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ ไปดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างค่ะ และในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ น้องจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปอัปเดตเทคโนโลยีในวงการยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึง trick ดีๆนะคะในการดูแลรถมาฝากกันด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดค่ะกับ Auto Life on Tour ซึ่งวันนี้นะคะพี่นกอยู่กับรถอเนกประสงค์แบบ 3 แถวที่สมบูรณ์แบบอย่าง Mazda CX-8 สู่ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X All New Mazda CX-30 เติมเต็มชีวิตให้เต็มความหมาย All New Nissan Kicks e-Power Power to Thrill All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ในช่วงของ Auto Life Society วันนี้ค่ะน้องอยู่กับพี่นกศักดิ์ณรงค์เช่นเดิม ซึ่งเราจะมาพูดคุยถึง Great Wall Motor น่าสนใจมากมาคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นๆ
ครับ
คืออะไรคะยังไงคะ
คือตอนนี้เนี่ยGreat Wall Motor เป็น Talk of the Town ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นค่ายใหม่ เป็นแบรนด์ใหม่ที่จะเข้ามาเปิดตลาดในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
โดยถ้าเราไล่ถึงไทม์ไลน์ของ Great Wall Motor ซึ่งเป็น บริษัทรถยนต์ที่จำหน่ายรถยนต์นั่ง รถยนต์SUV รวมถึงรถปิกอัพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเลยนะ ต้องย้อนกลับไปไทม์ไลน์ของ Great Wall Motor ในประเทศไทยนะครับ ปี 2013 ย้อนกลับไป 7 ปีเลยนะ Great Wall Motor เริ่มชิมลางกับตลาดในประเทศไทยเนี่ย ในงานมอเตอร์โชว์ 2013 นะครับ จนมาต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ช่วงเดือนกุมภาวันที่ 17 กุมภา ขับรถอยู่ แล้วก็เห็นอีเมลจากบริษัท General Motors ประเทศไทยก็คือ GM ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ประกาศ จะมีการเซ็น MOU ซื้อขายโรงงานศูนย์การผลิต GM ประเทศไทยที่จังหวัดระยองนะครับ ขายให้กับใคร ขายให้กับ Great Wall Motor
อืม
เฮ้ย เป็นดีลที่ใหญ่มาก จน ช่วงต้นเดือนกันยายนวันที่ 4 กันยายนนะครับ Great Wall Motor ประเทศไทยก็ประกาศ ทีมบริหารในประเทศไทย ซึ่งถือว่า เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับมีคุณ จางเจียหมิงนะครับเป็นประธาน Great Wall Motor ประจำภูมิภาคอาเซียนและประจำประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่เป็นเบอร์หนึ่ง ของที่จะขับเคลื่อนในประเทศไทยนะครับ ทางคุณหวังซื่อหุยรองประธานฝ่ายขายและการตลาด Great Wall Motor ภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำตลาดของ Great Wall Motor แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในตลาดต่างประเทศนะครับเพราะว่าเขาเปิดตลาดต่างประเทศมาแล้วทั่วโลก นั่นคือผู้บริหารชาวจีนนะมาที่คนไทยบ้างนะครับมีคุณณรงค์ศรีตลายนนะครับกรรมการผู้จัดการ
อืม
Great Wall Motor ประเทศไทย คุณณรงค์นี่ search ดูก็จะรู้ว่ามาจาก ฟอร์ดแล้วกันนะครับ <laughs> ดูแลงานบริหารการขายการตลาดเครือข่ายผู้จำหน่ายและบริการของธุรกิจในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม
คุณคลันชิตชัยสุโภผู้อำนวยการฝ่ายประสานงานกิจการภายนอกองค์กรและส่วนราชการนะครับ
ค่ะ
คุณปุ๋ยปิยนุชจตุรพัฒน์
อืม
ผู้อำนวยการฝ่ายขาย คุณฐานิสรกาญจนกุลผู้อำนวยการฝ่ายบริการหลังการขาย
ค่ะ
คุณกิ่งสุภรางอนุชปรีดา ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับคุณชาญศักดิ์หลายเจริญโชคชัยผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนผลิตภัณฑ์ คุณจิรศักดิ์ชื่นอารมณ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์
โอ้โฮแต่ละคนนี่คือแน่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ
คื อแต่ละคนเนี่ยถือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจยานยนต์พอสมควรเลยครับมีตั้งแต่แบบประสบการณ์
อืม
30 ปีจนถึงประสบการณ์ สัก 10 ปีนะครับให้หลังสักพักหนึ่งกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ Great Wall ก็ ในประเทศจีนนะก็เข้าร่วมงานปักกิ่งออโต้โชว์นะครับซึ่งจัดขึ้นภายใต้ธีม Zoo and Botanical Garden Factory นะครับ Great Wall ก็ ให้สื่อมวลชนไทยได้เข้าไปชมไลฟ์สด ในทางเว็บไซต์ของเว็บไซต์แล้วก็ทางแฟนเพจของ Great Wall Motor นะครับ ได้ชมว่า Great Wall Motor มีรถอะไรบ้าง มีรถรุ่นไหนบ้างแล้วก็พาชมว่ารูปลักษณ์ต่างๆเป็นยังไงนะครับนั่นคือเป็นภาพเป็นการถ่ายทอดสดมาจากที่
จีน
ปักกิ่งออโต้โชว์เลยนะครับถือว่าทำให้คนไทยแล้วก็สื่อมวลชนไทยได้รับรู้ว่ารถของค่ายนี้มีเยอะมากเยอะจนชนิดที่ว่า
อืม
ทางกล้องทางทีมทางนู้นเนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ย2 ชั่วโมงอ่ะถ่ายทอดไม่พอนะครับคือรถเขาเยอะจริงๆแล้วก็เทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับ ปลายเดือนกันยายน Great Wall Motor ก็ประกาศว่าเซ็นสัญญาซื้อขายโรงงานที่จังหวัดระยองจาก GM อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็จะปั้นไทยเป็นฐานการผลิตในภูมิภาคอาเซียน สิ่งที่น่าสนใจคือ รถยนต์ของ Great Wall Motor จะมาเมื่อไหร่
อืม
จะมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะน้องแอม
อืม ใช่ค่ะ
ที่ชัดๆก็คือแน่นอนครับ Haval นะครับน่าจะมาในช่วง มีนาเมษาปีหน้าปี 2564 นะครับซึ่งจะเป็นรถในกลุ่ม SUV ในส่วนของรถยนต์รถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดรถกระบะในบ้านเราเนี่ยน่าจะได้รับ น้องใหม่นั่นคือ Poer นะครับแต่ไม่ใช่ปีหน้าหรอกน่าจะเป็นปีถัดๆไปนะครับเพราะว่า
อืม
ด้วยสถานการณ์ต่างๆเขาคงเน้นทำตลาดที่กลุ่ม SUV ก่อนนะครับสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ก่อนให้กับความเป็นGreat Wall ก่อนนะครับ
สำหรับในช่วงนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกศักดิ์ณรงค์มากๆค่ะ
ยินดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมไปตามกันต่อในช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันเลยค่ะ
Auto Like Event.
มอเตอร์สปอร์ตนับเป็นกิจกรรมที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดให้ความสำคัญมาตลอด โดยล่าสุดเป็นการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สนามที่ 2 และ 3 พร้อมด้วยการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race ซึ่งจัดขึ้นณสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดย Toyota Executive Charity Race 2020 เป็นการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race ด้วยรถกระบะ Hilux Revo Double Cab 4x2 Z Edition ทั้ง 15 คัน ขับโดยผู้บริหารและผู้แทนชมรมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้า ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศนั้น ผู้บริหารทุกคนก็สามารถขับได้ในระดับมืออาชีพ และในที่สุดมิสเตอร์มิจิโนบุ ซึงาตะ ประธานบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่ได้ออกตัวและนำม้วนเดียวจบก็สามารถคว้าธงตราหมากรุกไปได้ ซึ่งเงินรางวัลทั้งหมด 200,000 บาท พร้อมด้วยข้าวรัชมงคลจำนวน 4 ตัน ก็ได้มีการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลทั้ง 4 แห่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
3年前からやってまして、今回3回目です。やっぱり、TMT のエグゼクティブ、あとディーラーの皆さん、ハイラックスが大好きなんですよね。だから、やっぱりハイラックスの全部を知りたいということで、こういうレースを始めて、やっぱりハイラックスが大好きだっていう、これに尽きると思います。
ขณะเดียวกันในส่วนของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand โดยคุณสุทธิพงษ์สมิตชาติ และคุณณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ ก็ได้จัดงานฉลองความสำเร็จระดับโลกกับการคว้าชัยชนะอันดับที่ 1 และ 2 ในรายการ ADAC Total 24 Hour Nürburgring 2020 ในรุ่น Super Production 3 กับรถคันใหม่ Toyota Corolla Altis GR Sport และถือเป็นการขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทีมด้วยดีมาตลอดครับ
เราเลือกAltis GR Sport ขึ้นมาเป็นรถที่ไปแข่งขันปีนี้นะครับเพราะว่า รถตัวนี้ไม่ได้ว่าตัวถังซึ่งมีตัวถัง TNGA เนี่ยทำให้ เราทำรถได้ง่ายขึ้น แล้วเราจับจุดถูก และอีกอย่างหนึ่ง vision ต่างๆ มุมมองต่างๆ ภายในรถเราทัศนวิสัยในรถดีมากนะครับ ก็ตรงนี้ทำให้เรา คิดว่าทำรถตัวนี้ทำง่าย การที่ทำขับรถแข่งในทางยาวๆ อย่างเงี้ยแล้วรถขับง่ายเนี่ยช่วยได้เยอะครับ
และที่สำคัญนั่นคือการแข่งขัน Toyota One Make Race ตั้งแต่ Vios One Make Race Ready Vios One Make Race Revo One Make Race และ Altis One Make Race สนามที่ 2 ซึ่งผู้ชมรอบสนามยังได้พบกับดารานักแข่ง Toyota Racing Star Team ทั้งมารีเบอร์เนอร์ในรุ่น Vios One Make Race Ready และกวาง AB Normal ในรุ่น Corolla Altis GR Sport One Make Race พร้อมด้วยนักแข่งระดับมืออาชีพที่ร่วมชิงชัยกันอย่างสุดมันเลยล่ะครับ นอกจากนี้งานนี้ยังมีกิจกรรมให้แฟนๆ สายมอเตอร์สปอร์ตได้ร่วมสนุกอีกมากมาย โดยเฉพาะกิจกรรม Hilux Revo Racing Mania ซึ่งเป็นครั้งแรกของการเปิดสนาม drag ให้ชาว Revo ได้สัมผัสทุกประสบการณ์แห่งความสนุกที่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Dragster Track พบกับ Toyota Gazoo Racing Motorsport สนามที่ 4 ในวันที่ 27-29 พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กลุ่มตรีเพชรนำโดยมิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดงานเปิดตัว All New Isuzu Mu X รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ระดับ Masterpiece รุ่นล่าสุด ภายใต้นิยามเหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ Originality Redefined พลิกโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในด้วยความหรูหรา สะดวกสบาย ปราณีตในทุกรายละเอียด พร้อมด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่ครบครันและมากยิ่งขึ้นด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ที่มาพร้อมนวัตกรรมกล้องหน้าคู่ เพื่อตอบรับความต้องการและสะท้อนตัวตนในแบบฉบับของผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่เหมือนใคร ณ รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอน และสามารถสัมผัส All New Isuzu Mu X ตัวจริงได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ โดยมีให้เลือกครบครันรวม 4 รุ่นประกอบด้วย Ultimate Elegant Luxury และ Active พร้อมด้วยขุมพลัง 3.0 DDI Blue Power 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร และ 1.9 DDI Blue Power 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร โดยมีทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และมีให้เลือกถึง 6 สี ในระดับราคาช่วงแนะนำเริ่มต้นที่ 1,109,000 บาท ไปถึง 1,591,000 บาทครับ
ท่านประธานก็บอกว่า All New Isuzu Mu X เป็นเจนใหม่นะคะในรอบ 8 ปีของ Isuzu นะคะเป็นรถรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่หมดที่ออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกภายใน เน้นเรื่องความหรูหราถึงขีดสุดนะคะแล้วก็เน้นเรื่องสมรรถนะทางด้านความปลอดภัย เรามีระบบพิเศษชื่อ Isuzu Matrix นะคะ Safety Intelligence กับมีระบบความปลอดภัยสมบูรณ์แบบเพื่อช่วยเหลือคนขับโดยเฉพาะนะคะ ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่าน สัมผัส All New Isuzu Mu X ด้วยตัวเองที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะท่านประธานขอบคุณมากค่ะคุณคาซาร่า
ขอบคุณมาก
ขอให้ Isuzu Mu X ขายดีมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
Auto Like Knowledge.
ฟอร์ดประเทศไทยนำโดยคุณวิชิตว่องวัฒนาการ กรรมการผู้จัดการ เปิดตัวทีมแข่งรถ Ford Thailand Racing สู่วงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมแข่งขันรายการ Thailand Super Series ปี 2020 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ด้วยรถกระบะ Ford Ranger Double Cab ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล Duratorq 3.2 ลิตร เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ที่ผ่านการปรับแต่งเป็นพิเศษ โดยมีแซนดี้ สตูวิก นักแข่งรถดาวรุ่งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 25 ปีเป็นผู้ขับ นอกจาก Ford Ranger แล้วในการแข่งขัน Thailand Super Series ครั้งนี้ Ford ยังได้ส่ง Ford Mustang GT ลงสนาม โดยมีนักขับคือเคลเคิร์นส์หัวหน้าทีม Ford Thailand Racing ลงแข่งขันในฐานะนักขับอิสระ ในการแข่งขันรุ่น TAV 8 รวมถึงยังสนับสนุนทีมด้วยการส่ง Ford Mustang และ Ford Ranger Raptor มาเป็นรถช่วยเหลือและรถกู้ภัยตลอดการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันอีกด้วยครับ
Auto Like TV Auto Like TV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งมาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour ค่ะ พี่นกรออยู่แล้วนะคะ อยู่กับรถอเนกประสงค์แบบ 3 แถวที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Mazda อย่าง CX-8 เลยค่ะ สู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
Auto Like on Tour.
จังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงสถานที่สำคัญไม่น้อยนะครับ รวมถึงในวันนี้ที่ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปนั่นคือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ สำหรับพาหนะที่เราใช้ในวันนี้นี่คือ Mazda CX-8 ครับ ซึ่งเป็น Top of the Line ของ Mazda CX Series นะครับ โดยมีตั้งแต่ Mazda CX-3 Mazda CX-5 รวมถึง Mazda CX-30 นะครับ และที่สำคัญสำหรับ CX-8 ในวันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ เป็นรุ่น 2.2 XDL Exclusive ครับ ระบบขับเคลื่อนเป็น All Wheel Drive นะครับ ขณะที่พื้นที่การวางเบาะนั่งนั้นก็เป็นแบบ 6 ที่นั่งนะครับ แถว 2 ด้านหลังของเราเนี่ยเป็นแบบ captain seat นะครับ นั่งสบายมากเลยนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรดีเซลนั้น ให้แรงม้ามาที่ 190 แรงม้าครับ ส่วนแรงบิดไม่น้อยครับ 450 นิวตันเมตรนะครับ โดยระดับราคารุ่นท็อปคันนี้อยู่ที่ 2,069,000 บาท แรงพอใช้ได้นะครับ การเดินทางรายละเอียดของรถรวมถึงรายละเอียดของสถานที่ในวันนี้ ทั้งหมดนี้มีความน่าสนใจ ติดตามได้ใน Auto Life on Tour ครับ คุณผู้ชมครับจากกรุงเทพนะครับเราวิ่งบนถนนสายรามอินทรานะครับขับตรงมาจนถึงทางที่จะเลี้ยวซ้ายไปสุวินทวงศ์นะครับก็เลี้ยวมาบนถนนสายสุวินทวงศ์นะครับขับตรงยาวๆมาจนถึงจังหวัดฉะเชิงเทราครับตรงนี้เราก็เลือกถนนสายฉะเชิงเทรากบินบุรีหรือทางหลวงหมายเลข304นะครับขับตรงยาวๆมาจนถึงหลักกิโลเมตรที่53ครับก็จะถึงศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทราแห่งนี้กันแล้วครับ สำหรับพื้นที่แห่งนี้ในอดีตเมื่อกว่า 50 ปีก่อนเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ผืนหนึ่งแต่ด้วยการทำการเกษตรที่ผิดวิธีได้ทำลายคุณภาพของดินลงไปส่งผลให้ในพื้นที่แถบนี้ไม่สามารถทำการเพาะปลูกใดๆได้เลยกระทั่งปีพ.ศ. 2520 ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจึงร่วมกันน้อมเกล้าน้อมถวายที่ดินผืนนี้จำนวน 264 ไร่แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพื่อให้ทรงสร้างพระตำหนักแต่พระองค์กลับสร้างพระตำหนักขนาดเล็กๆที่เรียกว่าพระตำหนักสามจั่วเท่านั้นและทรงใช้พื้นที่ทั้งหมดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมการศึกษาทดลองวิจัยและพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตรไม่นานนักผืนดินแห่งนี้ก็กลับมาเขียวชอุ่มและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์อีกครั้งดังที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ ได้รู้จักกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริกันแล้วเรามาพูดกันถึงพาหนะของเราในทริปนี้กันบ้างนั่นคือ Mazda CX-8 ซึ่งมีเครื่องยนต์ให้เลือกคือเบนซิน 2.5 ลิตร 194 แรงม้า 258 นิวตันเมตร กับค่าตัว 1,599,000 บาท และ 1,699,000 บาท กับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ซึ่งมีค่าตัวถึง 1,899,000 บาท และรุ่นท็อปคันนี้ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive เบาะนั่งแบบ 6 ที่นั่งกับราคาที่ 2,069,000 บาท พร้อมด้วยฟังก์ชันความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่ครบครันครับ คุณผู้ชมครับได้ใช้เวลากับสถานที่อันทรงคุณค่าในหัวใจของปวงชนชาวไทยแห่งนี้กันพอสมควรแล้วนะครับ เรามาว่ากันถึงพาหนะของเราในทริปนี้กันบ้างนะครับ ผมพูดมาตลอดว่า Mazda CX-8 ซึ่งเป็น crossover คันใหญ่สุดของค่าย Mazda นั้น ไม่มีคู่แข่งครับ เพราะว่าในแง่ของ PPV ก็เป็นอีกรูปแบบตัวถังหนึ่งนะครับ หรือว่า MPV หรือ crossover จากค่ายอื่นๆ ก็ไม่มีที่สรีระหรือว่าการจัดวางที่นั่งได้เป็นแบบนี้นะครับ โดยตัวเลือกของ Mazda CX-8 นั้นมีด้วยกัน 2 เครื่องยนต์นะครับ นั่นคือ Skyactiv G เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะครับ ให้แรงม้าออกมาที่ 194 แรงม้า ขณะที่แรงบิดอยู่ที่ 258 นิวตันเมตร พร้อมกับระดับราคาเริ่มต้นที่ 1,599,000 บาท และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ 1,699,000 บาท ตีกลมๆก็ 1.6 ล้านกับ 1.7 ล้านนะครับ ขณะที่ทางเลือกในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งเน้นในเรื่องของอัตราเร่งและแรงบิดนั้น ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะครับ แรงม้าก็ 190 แรงม้า ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร และมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับ นั่นคือระดับราคาที่ 1,899,000 บาท ตีเป็น1ล้าน9นะครับ และคันนี้ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ครับ ราคาอยู่ที่ 2,069,000 บาท และที่สำคัญคือการจัดสรรที่นั่งของรถรุ่นท็อปนี้ก็จะเป็นแบบ 6 ที่นั่ง captain seat นะครับ คือ 222 ตรงกลางนี่ถือว่านั่งได้แบบสบายเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินเลยนะครับ โดยภาพรวมของ Mazda CX-8 นั้น ถ้าคุณเป็นกลุ่มครอบครัวที่มีรายได้ระดับปานกลางขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องการรถที่นั่งเดินทางได้แบบเป็นครอบครัวสบายๆ ไม่ว่าจะเป็น 2 คนจนถึง 7 คนนะครับ ผมว่า Mazda CX-8 เป็นทางเลือกที่ คุณยากจะปฏิเสธครับ
Auto Like TV Auto Like TV.
ใครนะคะที่ชื่นชอบสวนธรรมชาติแบบนี้เป็นการ์เด้นสวยงาม และชื่นชอบนิทานหนูน้อยหมวกแดงห้ามพลาดเลยค่ะ ร้านแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนี ย่านพุทธมณฑลสาย 3 ฝั่งขาออก มาไม่เจอก็ที่อยู่ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการ Auto Life TV หมดแล้วนะคะ มาเจอกับแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้เลยค่ะ ติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจ Facebook Auto Life TV Youtube ค่ะ Auto Life TV Channel และเว็บไซต์ autoliketv.com วันนี้ก็ต้องขอฝากด้วยนะคะ เรื่องราวดีๆของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถเจอได้ใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีนะคะ